วันนี้มียางเข้าใหม่นะครับ เบอร์225 75 15 Bridgestone ยางบรรทุกครับยางบรรทุก ดูเบอร์ครับเบอร์อะไร หาเบอร์ไม่เจอเลย หาเสียงโอเคเจอแล้ว นี่225 75 15นะครับ พอได้มาเป็นยางมือสองเราก็จะต้องมาทำแบบนี้ครับคืออัดใส่กระทะ แล้วก็เติมลมมาให้ลูกค้า นี่นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าบวมไม่บวม เติมลมประมาณนี้นะครับ นี่ทุกล้อเลย ลงไม่วัดเลยนี่ นี่ครับผม เส้นนี้น่าจะ มีปัญหานะครับนี่ถ้าเส้นนี้มีปัญหาเราก็จะต้องเอาไปแก้ไข เพราะว่าลมจาก70มันหายไป เนี่ย นะครับ นี่เหลือแค่10 ปอนด์ ต้องมีปัญหาเดี๋ยวเส้นนี้ไปเช็ค เนี่ย มีหลายเส้นนะครับ <coughs> เส้นนี้ด้วย นี่เติมไว้นี่ โอเค ไม่ซูมเลยนี่ เราต้องเติมแบบนี้ให้ลูกค้าทุกเส้น <coughs> ถ้าบวมเราก็จะคัดออก ดูเส้นนี้ด้วยนะครับโอ้หลายเส้นอยู่ โอเค <coughs> มีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 7 เส้นนะครับผมเข้าใหม่ เดี๋ยวดูปียางก่อนนะครับ ลืมให้ดู โอเค ยางปี23นะครับ ขอบคุณมากครับผม